สวัสดีครับ พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บ มื้อนี้สิมาแกงไข่สู่พี่น้องกินครับ มื้อนี้แกงไข่ใส่ผักตำลึงครับ ใส่สูตรบ้านๆ ตีไข่ให้แตกๆครับ หลังจากตีไข่เสร็จครับ เติมน้ำลงไปครับ ตามชอบนะครับ ใส่พริกลงไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บ พาเฮ็ดกับข้าว ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ สักสองทัพพี ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย ตามด้วยผงชูรส หรือว่าผงนัวพี่น้อง คนๆให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปขึ้นเตาครับ รอใส่ผักทีหลัง ไปกันเลยครับผม ขึ้นเตาเรียบร้อยปิดฝาไว้ครับ รอน้ำเดือด น้ำเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง ใส่ผักลงไปครับ แกงไข่ใส่ผักตำลึงเสร็จเรียบร้อยครับ ไปรอแซ่บๆกันครับ มื้อนี้ได้สองเมนูครับ แกงไข่กับส้มตำ เมนูประจำบ้าน มาแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้อง ก่อนที่แซ่บก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ พ่อแม่คูก้าพาแซ่บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แซ่บๆครับ แกงไข่ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับพี่น้อง นี่ ผัก อาญะเลยพี่น้อง เติมน้ำลงไป สุดยอด มาครับแซ่บครับ
เป็นหนึ่งในภารกิจครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับทางกองทัพเรือ